เอ อมูเลต เฮลโล โซล่า
เอ่อไม่ต้องตั้งศาลแค่เชิญเราไปอยู่ที่ห้องเล็ก ก็พอ พอเชิญแล้วอะค่ะ ชีวิตเราไม่เหมือนเดิมอีกเลย
เสียงที่ดังได้ยินมานานหรือยัง
ตั้งแต่แฟนเอ่อเชิญบางอย่าง
อืมเชิญอะไรบางอย่าง
เสียงฝีเท้าเดินในห้อง
เดินเข้าหาเรา
คือห้องเราเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนล้มตัวลงนอนข้างเรา
อุ้ย
พอขับเข้ามายังไม่ทันได้ดับเครื่องได้ยินเสียงลูกร้อง
พุ่งออกไป ลูกนอนอยู่ท้ายข้างหลัง
ท้ายล้อ
ได้ถามลูกไหมว่าทำไมออกไปข้างนอก
ก็ลูกบอกว่ามีคนเรียก
นั่นไง สวัสดีครับเป็นใครครับ
เขาว่ายังไง
ปุ้มเจ็บคอ
อยู่ข้างหลัง ปล่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวันนี้เราอยู่กันที่ปทุมธานี
เมืองเอก
ใกล้บ้านผมเลย
เมืองเอกเลยค่ะ
เดินสิบเก้าก็ถึงซึ่งเรื่องราวในวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่หมู่บ้านหนึ่งแล้วกัน
จ้ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยผมบอกเลยนะถ้าฟังเรื่องแล้วเนี่ยเดือดจริงๆเดือดเลยเดือดเลยผมเอางี้ผมจะไม่เล่าให้คุณฟังเห็นอะไรบ้างครับดูเลย
เออพี่เจบอกอยู่
ไม่ พี่โอรู้สึกอะไรไหมฮะ
ก็ตะกี้เดิน ก็ยังไม่เจอนะ
อ่า
ยังไม่เจอเลย ยังไม่เห็น
ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
ยัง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 
อ่าฮะ
ตอนนี้ยัง
จริงเหรอนี่ เขาแอบได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วอันนี้
อ่า
<laughs> มันผิดจากที่เราไปทุกที่นะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เนี่ย
ปกติพวกเนี้ยค่ะวิญญาณหรือว่าเปรตหรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือบุญเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือรีบแสดงตัวให้เราเห็นได้เร็วที่สุดเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้บุญเร็วเท่านั้น
เออเพราะฉะนั้นนี่ถ้าลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่อะไรที่ต้องการบุญ
อืมก็คือไม่เอาแล้วฉันมีฉันมี
แต่อาจจะต้องการอะไรบางอย่าง
เออหรือเปล่า
ก็มีการคุยกันกับที่บ้านว่าจะตั้งศาล แต่แฟนดันฝัน ว่าเอ่อ มีคน บอกว่า เอ่อจะเรียกคนไม่แน่ใจบอกว่า เอ่อไม่ต้องตั้งศาลแค่เชิญเราไปอยู่ที่ห้องเล็ก ก็พอแล้วหลังจากนั้นแฟนก็เชิญเขาไปแล้ว พอเชิญแล้วอะค่ะ ชีวิตเราไม่เหมือนเดิมอีกเลย
เรื่องราวที่ส่งมาพอมัน เริ่มทำบางอย่าง กับ
ลูก
ลูก ผมรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วมึงอย่างนี้ทำไม่ได้
คนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะมันต้องแบบ
เออ มันไม่ได้จริงๆคราวนี้ครับเขาบอกว่ามีเรื่องของเสียง ดังอยู่ข้างบนก็ดูเฉยๆใช่ไหม
ดังแบบไหน
เคาะทุบตึมตั้มนี่นั่น
ตึงตั้งตึงตั้ง
อ่ารู้สึกไหม รู้สึกได้ยินไหมเพราะเมื่อกี้นี่ผมนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยผมได้ยินนะ
แค่เอาอย่างนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่คนบางคนไม่รู้ใคร
อ่า
สักอย่างหนึ่งส่งมา
อืม
ว่าเป็นเสียงตึ้งตั้งเสียงกระทืบเท้าเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ย อืม
ส่งมา
ก็หนูบอกว่าคุณไม่เจออะไรอ่ะก็คือไม่เจอไม่เจออะไรให้ทำไงอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็เลยส่งมาเป็นภาพว่ามันมีเสียงก่อน
อ่า
อ่ามันมีเสียงเสร็จปุ๊บมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
อืมนั่นคือสิ่งที่เขาส่งมาคุณกำลังจะบอกว่าอาจจะเป็นของเป็นอะไรบางอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ไม่รู้เป็นเขาเป็นภาพให้เห็นน่ะแค่เป็นภาพแค่นั้นเอง
อ่าฮะ อ่า โอเคโอเคอ่ะเอาเรื่องของตรงนี้ก่อนนะ เสียงที่ดังได้ยินมานานหรือยัง
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่แฟนเอ่อเชิญบางอย่าง
อืม
ก็มีเสียงตลอดค่ะ
เชิญอะไรบางอย่าง
เชิญคำว่าเชิญอะไรบางอย่างหมายถึงไปรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือว่าไปรับขันค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะคือ
ไม่ใช่อ่ะเปิดเรื่องเลยมา
เอ่อ ก็คือวันนั้นมีการคุยกันว่าจะตั้งศาลดีไหมเพราะว่าเราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่
อืม
ค่ะ
ครับ
อาจจะตั้งศาลดีไหมอะไรเงี้ยก็คุยกันยังไม่ได้บทสรุปแล้วแฟนก็เลยฝัน
อืม
แฟนฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
เข้ามาในรั้วเนี่ยค่ะแล้วก็แบบเดินอยู่รอบๆรถแต่ไม่ได้เข้าไปในบ้านแฟนก็เลยถามเป็นใครคุณเป็นใครอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าเราเป็นเจ้าที่
อืม
เขาบอกแบบนี้ว่าเราเป็นเจ้าที่ไม่ต้องตั้งศาลหรอกให้เชิญเราไปอยู่ห้องเล็ก
อืม อืม
อ่ะแล้วแฟนใช่ค่ะแฟนเขาก็มาเล่าให้ฟังอ่ะแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะเชิญไปอ่ะเราก็อ่ะโอเคหลังจากนั้นก็
เอาทั้งห้องแล้วด้วย ค่ะ เกิดเรื่องเกิดราวมากมาย
ยาวเลยค่ะ
คราวนี้เรื่องราวเนี่ยเกิดจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านมือสองครับ ซื้อมาหลังจากที่มีการขายทอดตลาด
อ๋อ คือค่ะอ่าค่ะ
อ่าฮะ แล้วเราก็ไปซื้อมา พอไปซื้อมาเสร็จปุ๊บก็อ่ะอยู่เลยพออยู่เสร็จปุ๊บเกิดเรื่องตั้งแต่คืนนั้นที่มีการเชิญบางสิ่งบางอย่างเข้าไปอยู่ในบ้าน
เท่ากับว่าก่อนเชิญยังไม่มีเรื่อง
อ่าฮะ
ใช่ค่ะยัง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 พอจะปกติ
อ้าวแสดงว่าอย่างนี้ ได้เช็คไหมว่าบ้านก่อนที่เนี่ย
มีประวัติอะไร
มีมีอะไรไหมประวัติ
อืม
คือถามถามกับกับคนที่เราไปซื้ออะค่ะเขาอันนั้นอันนั้นอะเขาไม่ได้เขาไม่ทราบแต่เรามารู้จากจากการอยู่ไปอยู่ไปแล้วก็เหมือนมีการฝันถึงใช่แล้วก็เหมือนมีการสอบถามกับเพื่อนบ้าน
มีอะไรบางอย่างแล้ว
ข้างๆบ้าน
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืมฮึ
สิ่งที่เราฝันกับที่เราถามกับเพื่อนบ้านมันตรงกัน
อืม
เอ่อเขาอะให้เราเห็นภาพว่าเขาอะแบบเหมือนชีวิตไม่เหลือใครแล้วเหมือนไม่มีใครรักไม่แบบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไป ฆ่าตัวตายที่
ที่อื่น
ใช่ค่ะที่อื่น
อืม
อ่าแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเหมือนแบบเหมือนเขาเหลือเหมือนทั้งชีวิตเขามีแค่บ้านหลังเนี้ย
อืม
อ่ะอันนั้นคือในฝันที่เขาบอกเรา
อืมฮึบ้านหลังนี้เนี่ยหันหน้าไปทาง
อ่ะครับ ทิศใต้
ทิศใต้
หลังพิงทิศเหนือ
หลังพิงเหนือ
ใช่ปกติ
องศาปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานี่แหละ
องศาปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยครับ
อ่า
ดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรแปลกเลย
ครับ
แต่สิ่งที่แปลกเนี่ย ก็คือเวลาเดินเดินเราเดินเข้ามาแล้วตอนนี้คือบ้านทรุดอีกแล้ว
บ้านทรุด
บ้านทรุดอีกแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นลักษณะของบ้านทรุดเนี่ย อาจจะพูดหลายๆเทปว่า ดาวในบ้านจะเสีย
อืมการที่การที่บ้านทรุดเนี่ยส่งผลยังไงบ้าง
อ่า โอ้ส่งผลให้เนี่ยกิจการการเงินการค้าติดต่อธุรกิจหรือทำอะไรเนี่ยไม่ไม่ดีเลยเพราะดาวในในบ้านเนี่ยมันสั่นคลอนมันไม่เสมอมันไม่นิ่งดาวภูเขาเสียหมดดาวบารมีดาวสายน้ำเสียหมดเลย
อืม อืมฮึ อืมฮึ
เพราะว่ารอบๆเนี่ยมัน มันร้าวมันทรุดลงมันยังไม่นิ่ง
อืม
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์โอ้โหมาถ่ายรายการแบบนี้นะก็
ครับ
ริมน้ำเลย
ต้องการสปอนเซอร์นะ
ใช่
หลายๆคนเนี่ยอยากจะสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเนี่ยก็ติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างได้เลยนะฮะ
อือฮึ
จ้ะ
จะได้ร่วมเขาเรียกอะไรร่วม
ร่วมทำบุญแบบ
ทำบุญ
ทำบุญ
วิทยาทานอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยเหลือคนอื่นๆเครื่องรางของขลังนะฮะต้องนี่เลยครับ
ขอขอบคุณเอมูเดตค่ะ
A Amulet นะฮะบอกเลยว่าสายขาวนะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหของดีเยอะแยะมากมาย
นี่เข้ามา เสียดายรูปประคำหลวงปู่หมุนขาด
ครับ ขาดไปแล้ว
อืม
พอขาดเขาต้องส่งซ่อมสิ
ใช่
ส่งซ่อมที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เขาย้ายไปที่ตลาดสวนหมากแล้วค่ะ
อ้าวอ๋อ
สวนหมากที่ประชาอุทิศ
เขามี shop อยู่ที่ตลาดด้วยนะ
ถูกต้อง
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะส่งซ่อม
ไปดูได้เลย หรือว่าจะไปซื้อใหม่
อยากจะมาดู shop ใหม่ก็เข้าไปที่ตลาด
อ๋อ สวนหมากประชาอุทิศ
เข้าไปได้เลยนะที่เพจ A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่า
นี่ฮะอยากจะติดโซลาร์เซลล์นะฮะนึกถึงนี่เลย
อืม
ฮัลโหลโซล่า
Hello Solar เลยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีแบบผ่อนด้วยนะ
ครับ
อ่าคุณก็ผ่อนกับธนาคารไป
อืม เลิศ
แล้วเราก็ติดได้เลยนะฮะและตอนนี้นี่ผมบอกนะค่าแผ่นราคาถูกลงแล้ว
ครับผม
จริงเหรอ
ครับผม
อ่าคุณจะได้ราคาพิเศษ
ในขณะแต่ขณะที่ค่าไฟมันแพงขึ้นเนี่ยนะ
ถูกต้องค่าไฟแพงขึ้นค่าแผ่นลดลงเพราะฉะนั้นนะฮะลองโทรหรือติดต่อเข้ามาคุณจะได้ราคาพิเศษนี่ผมบอกเลยนะเฉพาะสิบท่านแรก
เออ เดี๋ยวดูโทรเข้าเบอร์พี่เจก่อนนะ
เออสิบท่านแรกหลังจากรายการออกอากาศ
<laughs>
สิบท่านแรกที่คุณโทรเข้ามาคุณจะได้ราคาพิเศษเลย อันนี้คือบริเวณซ้ายมือของบ้าน คุณเห็นอะไรไหมครับ
ไม่เห็นจริงๆนะ
ไม่เห็นจริงๆนะออฟใช้คำนี้นะไปต่อไปต่อมาด้านนี้มาด้านนี้ มาขวามือของบ้าน
ทำไมคนเยอะเราถึงต้องหลบเนี่ย ไม่มี
หรือบ้านนี้อาจจะไม่มีผี
มี
อุ้ยจริงมากทำไมคุณถึงบอกว่ามีอ้าว
ก็มีก็ก็เห็นว่ามีคือจะไปเป็นภาพในแบบ
รู้ว่ามี อืม
คือไม่ได้แบบมองเข้าไปแล้วแบบเห็นเป็นยืนอยู่แบบที่เคยเห็นเป็นปกติแต่ว่ามันจะเป็นภาพแค่แบบว่า ผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ดูอภินิหารหน่อยดูแบบว่า ไล่ลำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบ
คุณเห็นผู้หญิงผู้ชายนะ
ผู้ชายก่อนหนึ่งคน
อ่า
อันนี้ดูไล่ลำแล้วก็
อืม
อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นผู้หญิง
อืม
ที่เกิดขึ้นจากความรักแล้วก็ไปพร้อมความรัก
ที่เกิดขึ้นจากความรัก
และไปพร้อมความรัก
อืม อันนี้คือสิ่งที่เห็นอยู่
อืม
มีผู้หญิงด้วยนะมีผู้ชาย
ใช่
เข้ามาบริเวณบ้าน ก็อ่านี่เลยครับ
ว่า
ฝ้ารั่วนะฮะ น้ำรั่ว แอร์ดันพลังงานออกโอ้โ
อ๋อการ
ครบเลย
ห
ดันพลังงานออกเนี่ย
อ่าการเงิน
ใช่
พังไหม
พังค่ะ
พังนี่เลยอย่างที่บอกตั้งแต่มาอยู่กี่ปีนะห้าปี
เกือบห้าปีใช่
แล้วชีวิตตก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 
ใช่
อันนี้เนี่ย นี่นี่นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะเดี๋ยวในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยชัยภูมิฮวงจุ้ยเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันในโชคดีมีชัยภูมิ
ครับ อ่าครับผม
แต่คราวนี้ปัญหาที่หนักที่สุดตอนนี้ ผี
เออเจออะไรอ่ะ
เอาละครับคุณออฟเข้ามาในเนี้ยคุณรู้สึกถึงพลังงานดวงวิญญาณหรือยัง ยังไม่รู้สึก
ถ้ารู้สึกนะเอารู้สึกจริงๆก็น่าจะคิดว่าจะอยู่ตรงนี้ก็พยายามมองอยู่อย่างเงี้ย
อ้าว พยายามมอง
พยายามมองตรงช่องบันไดอยู่เพราะคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงช่องบันได
อ่า
คือด้วยจากที่ดูทั้งหมดตรงช่องเนี้ยเนี่ยคิดว่าอันเนี้ย
ครับ
ก็ไม่มีอ่ะก็มองอยู่พยายามเพ่งอยู่เนี่ยก็ไม่มี
อืม เอาผมถามงี้นะเป็นไปได้ไหม ที่ระบบจูนของเราเนี่ยวันนี้มันเสีย
ตั้งแต่เกิดมาสามสิบแปดปียังไม่เคยเสียนะคะ
ครับ ไม่เสียนะ
ยังไม่เคยเสีย
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้งี้น้องน้องไอ้คิงอันนี้ผมผมเช็คก่อนนะผมเช็คก่อน
นั่น อ่า
วันเนี้ยมาเนี่ยคิงเห็นผีหรือยัง
มันรู้สึกว่ามีแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เอาจริงป่ะคุณไม่ได้พูดเอาใจพี่ออฟเขานะ
อุ๊ย
ไม่ไม่ไม่เข้าข้างด้วยพี่ ไม่เข้าข้างเลย
อ่า อ่า
รู้ว่ามันมีด้วย
อ่า
แต่มันไม่แสดงตัวให้เราเห็น
คุณปุ้มให้ข้อมูลกับทีมงานว่าเมื่อไหร่ที่คนเยอะ ผีมันจะหลบ
จะอย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะคือปกติเสียงจะดังทุกวันถ้ามีญาติมาอย่างเมื่อวานมีญาติมาเพราะว่ามีงานศพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็เงียบไม่มีเสียงไม่มีเคาะไม่มีอะไรแบบไม่มีเปิดประตูไม่มีอะไรเลยเพราะปกติจะมีการ
อุ๊ยเสียงเปิดประตูด้วย
เปิดโอเดินนอนเลยค่ะเที่ยงคืนกับตีสาม
โอ้จริงจังมาก
อืมซึ่งทุกเที่ยงคืนกับตีสามเขาจะได้ยินเสียง
เดินขึ้นบันไดแล้วก็เปิด
เป็นการใช้ชีวิตปกติอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เปิดประตูเข้าไปพอเปิดประตูเข้าไปเสร็จเสียงล้มตัวลงนอน
อ่า อ่าฮะ
อ่าแล้วก็แล้วก็พอตีสามก็เหมือนเสียงลุกแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ออกเดินลงแล้วก็เสียงแกรกแต่ประตูไม่ได้เปิดนะคะแต่เสียงแกรก
ออกมา อืม
แต่เสียงเฉย
แล้วก็เสียงฝีเท้าเดินในห้อง
เดินเข้าหาเรา
ๆแล้วห้องเราเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนล้มตัวลงนอนข้างเรา
อุ้ย
ขนาดท่านไปบอกว่า
ก็ฟึบ ฟึบแล้วก็แบบตอนนั้นอะขนลุกหมดเลยแต่ว่า ขอแข็งใจให้รู้ว่าทำไมถึงต้องตีสาม
อ่า
ก็พอตีสามปุ๊บ
นอนกลัวอยู่คนเดียว
<chuckles>
แล้วจนยันตีสาม
เพราะแฟนหลับ ใช่แฟนหลับแล้วก็ลูกหลับก็ไม่อยากแบบปลุกเขาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ตีสามเสียงลุกแล้วก็อย่างนั้นนะคะ
ลุก
ทุกวันเหรอคะ
แล้วเดินออกไปจากห้อง
ทุกวันใช่ทุกวัน
ฝีเท้าเบาหรือหนัก
หนักค่ะ
ผู้ชาย
น่ะ
ใช่
อ่า
คือความรู้สึกเป็นแบบยังไงก็ต้องผู้ชายเพราะเสียงฝีเท้าแบบหนัก
แต่หนูกลับรู้สึกแตกต่างออกไป
ว่า
หนูรู้สึกแค่ว่า ฝีเท้าเป็นฝีเท้าผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงผมสั้นถ้าสรีระก็คือใกล้เคียงกับผู้ชายมาก
อืม อืม
ถ้า จะบอกไงเดี๋ยวเหมือนผู้หญิงที่เล่นกีฬาอยู่ตลอด
อืม
แล้วก็ผมสั้นซอยเลยนะผมสั้นซอยแบบ บ๊อบอย่างนี้เลยอะ
อ่ะผมถามงี้ เขาอาจจะเป็น แบบคุณก็ได้ไหม
ไม่ใช่ ผู้หญิงเลย
คุณมั่นใจว่าเป็นผู้หญิงนะ
เพราะเขามีความซึมเศร้าเขามีความ introvert
อันนี้เนี่ยพอเข้ามา ก็จะเจอห้อง
อันนี้ไว้สำหรับเก็บของเก็บแบบพวกน้ำแล้วก็แบบของใช้ในบ้านอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อือหือ ก็เป็นเหมือนห้องเก็บของแล้วก็
ก็จะเก็บ ใช่อารมณ์ประมาณใช่
คุณน้องไม่เห็นอะไรนะ
ไม่เห็นค่ะ ข้างนอกค่ะ
ผมต่อข้างหลังนะครับเป็นครัว พี่ผีหลบว่ะ
เห็นจริงๆนะพี่เจ
ผีหลบว่ะ
แต่หนูที่หนูรู้ว่ามีเพราะเขาส่งเป็นภาพเป็นภาพเป็นภาพมาแบบนี้ไง
อ่าฮะ
เพราะถ้าไม่มีใครจะส่ง
อ่า ไม่เห็นนะ
ไม่มีค่ะ
ออกมองไปนอกบ้านเห็นไหม
เออเนี่ยหนูก็พยายามแบบพอเพ่งเพ่งแบบไม่มี
ไม่มีนะก่อนจะขึ้นด้านบน ผมว่านะ อันเนี้ยผมว่าคุณต้องขึ้นไปพิสูจน์คนเดียว
ไม่จริงหรอกพี่เจพูดพูดเลยเลยสาระ <laughs> น่ากลัวไม่เอา
ลูกเนี่ยมาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่เกิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีการมองเห็นอะไรบางอย่าง
ใช่
แล้วก็พูดคนเดียว
ใช่ค่ะคุยคนเดียวพูดคนเดียว
เขาบอกไหมเขาพูดกับใคร
เขาก็จะบอกว่าบางทีก็จะบอกว่าคุยกับพี่เขาจะเรียกพี่
อ่า ครับ
อ่ะจะมีคือก่อนหน้านี้ปุ้มเพิ่ง เพิ่งแท้งใช่ไหมคะพอหลังจากปุ้มแท้งก็จะมีเริ่มมีน้องมาหลังจากนั้น
อ่าฮะ และมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันรู้สึกว่าเริ่ม ก้าวก่ายและทำร้ายเด็กแล้ว ก็คือเกิดเหตุการณ์หนึ่งคือคุณพ่อคุณพ่อเชิญหน่อยเชิญคุณพ่อหน่อย
ใช่
คุณเอก
คุณเอก คุณเอกขับรถ ตอนนั้นช่วงประมาณกี่โมง
อ่าประมาณห้าหกโมงเย็นครับ
ห้าหกโมงเย็น
เลิกเลิกงาน
เลิกงานกำลังจะขับรถเข้ามาในบ้าน
ครับ
วันนั้นฝนตก
ฝนตกใช่ครับแล้ว
ครับ
แล้วอ่ากระบะรถน้ำมันขัง
อืม
ผมก็เลยปกติผมจะถอยรถเข้าแต่วันนั้นผมเอาเอาหน้าเข้า
ครับ อือหือ
ผมก็จอดรถเสร็จลงมาเปิดรั้ว
อืม
เห็นลูกผมเห็นอยู่ลูกนั่งอยู่ตรงเนี้ยครับ
ลูกนั่งอยู่นี่นะ
อยู่ในบ้าน
นั่งนั่งอยู่ตรงโซฟานี่ครับ
ใช่
อ๋ออยู่ในบ้าน
โซฟา
อ่า
เลย
ดูทีวีดูการ์ตูนอยู่
ฝนตกด้วยไหม
อ่าตอนนั้นไม่ตกแล้วครับ
อ่ะดูทีวีดูการ์ตูนเปิดแอร์ไหม
เหมือน
เปิดครับ
เปิดแอร์แปลว่าจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะยังไงต่อ
ทีนี้เหมือนกับว่าเขาเห็นรถเห็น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 ประตูรั้วเปิด
ครับ
อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผม คิดว่าลูกน่าจะไม่ไปเพราะผมเคยสอนลูกไว้
คุณแม่สอนว่าไงคุณพ่อ
สอนไว้ว่าเวลาที่พ่อเข้าบ้าน
อืม
ห้ามออกไปนอกบ้านให้นั่งอยู่แล้วนิสัยลูกอะค่ะถ้าเขาดูการ์ตูนอยู่หรือทำอย่างอื่นอยู่อะต่อให้ใครมาเขาไม่สนเลย
จะโดนสะกดจิตทันที
อืม
ใช่ใช่เขาจะไม่เขาจะไม่สนไม่สนใจอะไรเลย
ตอนนั้นลูกกี่ขวบแล้ว
ประมาณสองขวบ
สามขวบกว่า
ยังไม่เออประมาณประมาณนั้นนะคะสองขวบสามขวบประมาณนี้
สามขวบ อือฮึ
สามขวบ
ครับอืม
คือผมพอผมเปิดรั้วเสร็จก็ยังเห็นเขานั่งอยู่
ครับ
ผมก็เลยไปที่รถแล้วก็ขับรถเข้ามา
อืม
พอขับเข้ามายังไม่ทันได้ดับเครื่องได้ยินเสียงลูกร้อง
อืม อืม
นั่นนะครับ
คือแม่ได้ยินก่อนแม่อยู่ในครัวเพราะว่าคือดูแล้วว่าเออลูกไม่ออกแน่ๆเพราะลูกนั่งเล่นอยู่
อืม ครับ อืม
พอได้ยินเสียงลูกร้องปุ๊บพุ่งออกไป
อืม
ลูกนอนอยู่ท้ายข้างหลังแล้ว
อยู่ท้ายล้อ
ใช่
ทับไหมคะ
ทับลูก
คือ
คือส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่า
อย่าง
ไม่มีไม่มีกระดก
อืม
อ่าแสดงว่าอย่าง
ก็เลยคิดว่าไม่ทับแต่
อาจจะแค่ชนแล้วก็แบบ
แต่
แต่กระดูกเชิงกรานหัก
เชิงกรานแตก
แตกหมดเลย
หลายจุดแล้วก็ไหปลาร้าหัก
ครับ
อืม
เนี่ยค่ะแล้วก็รักษาตัวอยู่พักใหญ่เลย
ได้ถามลูกไหมว่าทำไมออกไปข้างนอก
ถามค่ะ
เขาบอกว่า
ลูกว่าไง
คือพอหลังหลังจากลูกเริ่มเริ่มแบบหายเริ่มดีขึ้นที่แบบเขาไม่ไม่ไม่ร้องไม่ไม่ร้องเจ็บปวดอะไรเงี้ย ก็ลูกบอกว่ามีคนเรียก
นั่นไง
คือหนูอ่ะ เธอจำที่บอกข้างหน้าไหม
ว่า
ผู้ชายอภินิหารคนนั้นอะ
อืม
เออหนูเห็นแค่ว่าเป็นเท้าที่แบบเหยียบตั้งแต่ช่วงเนี้ยกลางอกเนี้ยลงไปถึงท่อนนี้ แค่นั้น
ผู้ชายอภินิหารคนนั้น
อ๋อที่แบบว่ามีวิญญาณสองดวงที่หนูเห็นคือผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมแต่ผู้ชายคนเนี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
จะดูแบบกูจะแปลงเป็นอะไรก็ได้ กูจะแปลงเป็นตีนอย่างเดียวก็แปลงเป็นมืออย่างเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นมือเป็นเท้าที่แบบว่าวางเหยียบเนี้ย
อืม
อย่างเงี้ยแล้วคือนิ้วใช่ไหมแล้วก็เหยียบลงมาถึงตรงเนี้ย
อืม
หนึ่งเท้าพอดี
อืม
บนเด็กอะบนตัวเด็ก
เหรอ
อืม
ที่ลูกเจ็บก็จะเป็นช่วงนี้เหมือนกันค่ะช่วงนี้
อืม
ใช่ขาแขนอะไรเงี้ยไม่
เขาอาจจะช่วยเปล่าอ๋อไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
ฟิไม่ feel เดียวเหมือนกับเวลาพี่เจเห็นศิวะนาฏราชที่เหยียบ เหยียบไอ้นี่อยู่น่ะเต็มเต็มเต็มตีนอย่างนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ ซึ่งเราคิดว่า ดวงวิญญาณที่เราเชิญเข้ามาตั้งแต่แรก
เออเนี่ยนะ
เป็นคนทำถูกไหม
คิดว่า
คาดว่า
อาจจะ
เชิญ
เพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นจะลูกจะมีตกบันไดเนี่ยค่ะไหลถลายปึ๊ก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 ลงมาหน้าเป็นรอยขั้นบันได
หรือ อ่า
โอ้โห
อืม
แต่แบบคือปกติเราจะสอนลูกอยู่แล้วเวลาเดินขึ้นบันไดลงบันไดนะคะต้องจับราวบันไดนะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เชิญเขาออกไป
เอ่อเชิญเขาออกไปก่อนก่อนก่อนหน้านี้ประมาณเดือนมกราประมาณปลายเดือนมกราใช่บอกให้แฟนแฟนเป็นคนจุดธูปเชิญ
อืม อืม
ไปก่อนรอบแรก แล้วนี่ไม่มั่นใจ <laughs> กลัวไม่ออกก็เลยจุดธูปสิบหกดอก
อืม
แล้วก็เอาคือจุดไฟเพื่อให้ธูปเนี่ยไหม้ไปประมาณนี้ค่ะเพื่อให้แน่ใจว่าธูปทุกดอกเนี่ยจะต้องใช่
ตอนมันไหม้หมดเนาะ
อืม
แบบ
ต้องหักครึ่งหนึ่งครับทีหลัง
แล้ว
มันเร็ว
ทำให้เร็วครับ
<laughs> ก็เลยแบบว่า บอกว่าแบบ
อืม
ขอให้สิ่งไม่ดีในบ้าน พูดผีปีศาจหรืออะไรที่ไม่ดีในบ้านออกไปจากบ้านหลังนี้ให้หมด
อืม
ก็ปักธูปลงดินอะไรเงี้ย
ปรากฏว่า
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ธูปเหลือหนึ่งดอก
ไม่หมด
ไม่รับ
ไม่ยอมรับว่างั้นเถอะขอสักแอะผมพูดงี้นะ ขอได้ยินเสียงสักทีหนึ่ง
อ่ะเคยรอฟังอยู่เนี่ย
อ่ะผมรอฟัง
ถ้ามีตัวตนอยู่จริงนะครับขอ
ขอสักเสียงหนึ่ง
ขอสักเสียงหนึ่ง
หนึ่งบทเพลง
ให้รู้ว่ามีอยู่จริงครับ
เหตุการณ์ทั้งหม
เป็น B flat ก็ได้ค่ะ
ด เร็วได้ยินเสียงเดี๋ยวขึ้นไปหา
ทีนี้ไม่ให้ได้ยินเลยไม่อยากให้ขึ้น เป็นเสียงลวดตึง
อ่ะให้คุณหมอให้คุณหมอ
เจอแล้ว มาเห็นแล้วอ่าอ่าอ่า
เห็นอะไรครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผมสั้น
ผมสั้น อายุ
อายุนี่ยากจัง อายุก็คือยังไม่แก่
ไม่แก่ประมาณรุ่น
อืม
คุณบุ๋มได้ไหม
ก็น่าจะได้ก็สี่สิบต้นๆน่าจะประมาณนั้น
ประมาณสี่สิบกว่า
อ่าค่ะ ไม่เกินเนี้ยไม่เกินสี่สิบต้นๆอ่ะ
ใส่ชุดสีอะไรครับ
ยอมรับว่าไม่ได้เห็นไม่เห็นไม่เห็นเป็นสีเลยเห็นเป็นเงาแบบว่าแค่หน้าชัดแค่หน้าแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเฉยๆ
อ่าฮะ นั่นอีกครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็ว
ครับมาอีกนะครับ
มามาเรียกมาเรียกมา
เสื้อขาว เพิ่งเห็นแบบเดียวเมื่อกี้เองอะ
จากข้อมูลที่เราได้จากคุณปุ้ม มีความเป็นไปได้ว่าวิญญาณที่คุณอ๊อฟกำลังเห็นอยู่นี้อาจเป็นวิญญาณเจ้าของบ้านคนก่อนที่น่าจะเสียชีวิตไปแล้วโดยถ้าเป็นแบบนั้นจริงวิญญาณดวงนี้จะไม่ใช่วิญญาณผู้หญิงอย่างที่คุณอ๊อฟว่าไว้เพราะเจ้าของบ้านคนก่อนเป็นเพศที่สามครับ
ที่ปุ้มได้ข้อมูลมาคือ
อืม
เขาขายของ
ขายของอะไร
เออเขาเหมือนขายอาหารหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็เลยเขาก็เลยกลับดึกใช่กลับดึกแล้วก็ไปแต่เช้า
หมายถึงใคร เจ้าของบ้านเก่า
เจ้าของบ้านเก่า
ใช่ใช่ใช่
นี่กำลังพูดถึงเจ้าของบ้านเก่านะแต่เจ้าของบ้านเก่าเป็นผู้ชาย
ใช่ใช่ เขาเป็น แอล จี บี
อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณกำลังจะบอกว่า เขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
ปุ้มไม่มั่นใจแต่ตอนที่ย้ายเข้ามาบ้านนะคะ
อืม ครับ
ต้องไปทำทะเบียนบ้านใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทะเบียนบ้าน มีชื่อเขาอยู่
ครับ อืม
ไม่มีการย้ายออก
ครับ
จนพอปุ้มอยู่ครบกำหนดถึงจะ เตะเขาออกจากทะเบียนบ้านเราได้ ต้องครบกำหนดร้อยแปดสิบวัน
ย้ายออกไปทาง
อือฮึ
ใช่ย้ายออกไปส่วนกลาง
อ๋อไปอยู่ทะเบียนบ้านกลาง
ใช่
ใช่
อ่าฮะแปลว่าเขาไม่มาย้ายตัวเองออก
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาอาจจะไม่อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าข้อมูลที่ที่ปุ้มฝันกับข้อมูลของเขามันตรงกัน
เพราะว่าถ้า
อืม
เพราะปุ้มรู้ก่อนที่จะรู้ข้อมูลเขาว่าเขาเป็นเกย์เนี่ย
ครับ อืม
คือปุ้มรู้สึกได้ว่าเขาชอบนี่แล้วปุ้มรู้สึกว่าทำไมเขาถึงชอบแล้วทำไมถึงไม่ชอบเรา
อืม คุณปุ้มเห็นเขาใส่ชุดสีขาวไหม
เออมา
ในฝัน
อ่าไม่ค่ะ
ผมผมผมเห็น
เป็นชุดสีขาว
อ่าตอนที่มาหาเขา
ตอนที่เขามาเข้าฝันผมว่าให้ให้เชิญเขาไปอยู่ห้องเนี้ยเขาใส่เสื้อยืดสีขาว
อ่า อ่า อ่าถ้างั้นไปใหม่นะ
ป้าหมามาแล้วก็งง
มีการเดี๋ยวนะตอนแรกที่บอกว่าเชิญเจ้าที่
เจ้าที่ผู้ชาย
อ่าที่เขาบอกว่าเป็น
ใช่ใช่
ที่เจ้าที่
เจ้าที่ใช่
เขาบอกว่าเป็นเจ้าที่
ผู้ชาย
ไปอยู่ห้องเล็ก
ขึ้นไปอยู่ในห้องนี้อันนี้ใส่ชุดสีขาว
ครับในความฝัน
แล้ว เจ้าที่คนนี้ดูเหมือนจะเป็น แอล จี บี ที คิว ไหม
ณณณตอนนั้นฝันไม่ได้นานครับไม่มีอาการว่า
ไม่มีอาการแล้วทรงผมเหมือนอย่างที่คุณปุ้มว่าไหม
ครับ ประมาณนั้นครับทรง
เป็นประมาณนั้น
ทรงผมจะไม่ยาวมาก
แต่ใส่ชุดสีขาว
ใส่เสื้อยืดสีขาว
อะไรคุณ ดูเขาอีกทีหนึ่ง
ก็เขาถอนหายใจแล้วต้นคอนู่นอยู่นี่หนูก็รำคาญ
เอาเหรอ ตอนนี้
อืม
คุณคิดว่ายังเป็นผู้หญิงอยู่ไหม
หนูแค่คิดว่าเป็นผู้หญิงอยู่
คุณก็ยังคิดว่าเป็นผู้หญิงอยู่
เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
ถ้าหนูเอาจริงๆเอาถ้าความตามตามความรู้สึกหนูเลยนะ
อืม
ถ้าหนูตายไปหนูคงอยากเป็นผู้หญิงอะ
อืมแต่ก็ไม่แน่นะสิ่งที่ออฟเห็นอาจจะเป็นผู้หญิงจริงๆก็ได้อาจไม่ใช่คนคนนั้น
เออ
คือจริงๆผมผมผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
ก็ได้ อืม
ทีเนี้ย
เออแต่ว่าเราก็เคยเจอแค่คนเดียว
แต่เราสัมผัสได้แค่คนนี้
ครับ
ครับ
ตั้งสติก่อน เพราะกลิ่นมันแรงมากแล้วก็ขึ้นมาหาฉันมา
เขาบอกขึ้นมาหาฉันมา
อืม
หึ
หึ
ได้กลิ่นแล้ว
ได้กินอะไร
มาจากข้างบน
กินธูป ฮัลโหล
กลิ่นอับ
มันเหมือนอะไรมันมัน
กลิ่นอับอับ
แบบ เออ
หนูหนูก็ได้กิน
ได้ยินไหม
ได้กิน
อ่ะได้กลิ่นนะ
ไม่
เหมือนผงผงกลิ่นผงกระดูกอ่ะ
ไม่อาจจะเป็นกลิ่นห้องพระ มีห้องพระไหมครับ
แต่
ไม่มีค่ะ
มีเป็นหิ้งครับ
ไม่มีห้องพัก
แต่ที่หนูได้กลิ่นอะคือเป็นกลิ่นธูปแบบ
ครับผมก็ได้กลิ่นแล้ว
อ่ากลิ่นธูปเลยค่ะ
อ่าได้กลิ่นนะ
อุ้ยได้กลิ่นจริงนะ
อืมก็นี่ไงมาแล้วแหละ
เออ กลิ่นธูปจริง
ได้กลิ่น
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมองผ่านกระจกอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้พอขึ้นมาบริเวณ ชั้นสองเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ มีหิ้งพระอยู่หน้าห้องนะฮะ แล้วก็ มีเก้าอี้ตัวหนึ่งนะ ตั้งอยู่ เหมือน จะเป็น
สวดมนต์อย่างเงี้ยฮะ
ที่นั่งสวดมนต์ สวัสดีครับ คุณเห็นอะไรไหม
คือตอนแรกที่ขึ้นมาแล้วพยายามมองที่กระจกค่ะแค่รู้สึกว่ามันมีเงาสะท้อนอะไรบางอย่างตรงตรงตรงเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็เลยหันไปมองที่กระจกแต่พอหันกลับไปไม่มีแต่ว่าหันกลับมาที่กระจกอีกทีมันยังมี
แปลว่าตอนนี้คุณสื่อสารเขาได้ผ่านกระจก
อาแต่เห็นแบบเป็นแวบๆนะเป็นเหมือนแบบตัดเดี๋ยวตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาอยู่
อ่าเดี๋ยวเราไปห้องซ้ายก่อนห้องซ้ายเป็นห้องใครครับ
เป็นห้องนอน
ห้องนอนของเรา
ห้องห้องห้องนอนใหญ่เช้า
แปลว่าตอนที่ตีหนึ่งเที่ยงคืนถึงตีสามที่ว่าได้ยินเสียงแล้วมีเตียงยุบลงเนี่ยคือในห้องเรา
ใช่ค่ะ
อ่ะไป เข้าห้องซ้ายก่อนนะครับ
advance มาก
สวัสดีครับ มากันน้อยครับ ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ สวัสดีครับ
เป็นกลิ่นไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าอาจจะเป็นสิ่งที่ไปเองเพราะเป็นกลิ่นเหมือนเวลาเราไปเดินตลาดแล้วมันจะมีกลิ่นคาวเลือดคาวปลาที่มันติดตัวมาตอนหลังจากที่เราขึ้นรถมาจากตลาดนึกออกปะ
อือฮึ
ก็มันเป็นกลิ่นแบบนั้น
อือฮึ
แล้วก็ถ้าถ้าสันนิษฐานเอาสันนิษฐานตอนนี้ก่อนนะคะ ผู้ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้อะคนที่ที่เขาว่ากันว่าเจอกันเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะใส่กางเกงขายาวสีเข้มหรือไม่ก็เป็นกางเกงวอร์ม
ครับ
กับเสื้อสีอ่อนข้างบน
อือฮึ
เพราะว่าเกณฑ์หนูเห็นเขาเดินตามพี่เจอยู่พักหนึ่ง
อืม ผู้หญิงคนนี้
ใช่หนูก็มองว่าเป็นผู้หญิงเพราะความเพราะความสูงส่วนสูงอะไรอย่างเงี้ยคือแค่รู้สึกเป็นผู้หญิงที่แบบออกกำลังกายเป็นผู้หญิงนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
เออแต่อาจจะเป็นตุ๊ดก็อาจจะเป็น แอล จี บี ที ก็ได้แหละ
อือฮึ ไปอีกห้องหนึ่งนะ
นี่คือห้องลูกเหรอ ไม่จริงมั้ง ห้องเก็บของ
คุณเห็นอะไรไหมครับ
ไม่เห็นค่ะก็บอกโชคดีที่มีโดเรมอนนอนเป็นแบบจองที่ไว้ก่อน
หรือเขาจะหลบเราทั้งหมด
หนูว่าเขาไม่หลบหรอก
อือฮึ
แค่เขากลัว
อือฮึ
คือตอนเดาเอาว่า ถ้าตอนเป็นมนุษย์เขากลัวแล้วตอนตายเขาจะกล้ามันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะมันเป็นไปได้ยากคือมันเป็นนิสัยที่ติดตัวมาเนาะ
อือฮึ ครับ
ความเป็น introvert ของเขามันก็จะยังอยู่
อือฮึ
พอมีคนมากๆแล้วมันก็จะรู้สึกอึดอัด
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เขาไม่เหมาะกับการเป็นแม่ค้าเลยเครียด
อืม อันนี้คุณกำลังคิดว่าเป็น เจ้าของบ้านเก่าเหรอ
ในใจคิดว่าแบบนั้นมาตลอด
มี
โอ้
รูป
ไม่ไปทอนเลย
คุณพ่อใช่ไหมครับ
เออมีเอ่อถ้าเป็นชุดสีดำจะเป็นน้าชายค่ะแล้วก็รูปพ่อจะอีกอีกอีกคนนึงอะค่ะ
หน้าที่แล้ว
คุณพ่อเคยอาศัยอยู่ที่นี่ไหมครับ
เออไม่ค่ะมามาตอนมารักษาตัวค่ะ
เคยมารักษาตัวที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาแล้วก็เสียชีวิตเลยค่ะ
มาแล้วเสียชีวิตเลย
พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
ก็คือมันไม่มีที่ไหนที่เป็น เขาเคยคิดว่าที่นี่คือที่ของเขา
อืม
เขาเข้าห้องไหนออกห้องไหนก็ได้แต่มัน พอด้วยสภาพมันเปลี่ยนเนาะ
ครับ
เขากลับไม่เข้าใจการเปลี่ยนไปของสภาพนั้น
อือฮึ
มันก็เลยแบบ อยากใช้ชีวิตเดิมๆแบบเดิมๆแต่ก็ได้ไม่เต็มที่
อือฮึ
อืม
ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่เรายังไม่เจอตัวเขาแบบจริงๆจังๆเลย
เขาจะแวบ เขาจะแวบแบบตอนที่หนูบอกอ่ะเขาเดินตามพี่เจพักหนึ่งแล้วก็หาย
อืม อืม อืม
เมื่อกี้หันไปมองดูเขาก็เหมือนเดินอยู่ในห้องตามแพตตี้อีกแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็หายคือทุกครั้งที่แบบพยายามจะตั้งสมาธิอ๋อเห็นแล้ว
อืม
หาย
อือฮึ อ่ะ เชิญ เชิญเจ้าของบ้านครับ เชิญพี่โอครับ